สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ 23 เมษายน 2568 ค่ะ มื้อนี้นะคะ แม่หมูก็ได้เดินทางมาอยู่ที่วัดปู่ทุ่งสว่างค่ะ จะพามาติดตามรับชมแนวทาง งวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2568 ค่ะ งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ ก็เสียดายเนาะค่ะคุณผู้ชม ปู่ให้ 73 เม็ดเดียวนะคะ มา 27 นะคุณผู้ชม งวดนี้เราก็มาติดตามกันใหม่นะคะ ว่าปู่จะได้แนวทางให้ตัวใดนะคะ เพื่อมักเพื่อชอบเนาะค่ะ บ่มักก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ เบิ่งไว้ก่อนก็ได้เนาะค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมมาฮอดมาถึงแล้วเนาะค่ะ เข้าไปรับชมรับฟังนำแม่หมูค่ะ
กราบนมัสการครับปู่
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
เจริญพร เจริญพร
สาธุค่ะปู่
แดดฮ้อนฮ้อน ท่านผู้ชมพี่น้อง แดดฮ้อนเนาะปู่เนาะ หน้านี่บ่ต้องห่วงท่านผู้ชมนะครับ ฝนตกแดดออกกับพาเอฟซีเดินทางคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ พุ้นละครับ ค่ำพุ้นละจังจะเข้ากลับเข้าไปบ้าน งวดที่ผ่านมานะครับ ปู่ให้ท่านผู้ชม ปู่ให้บ่หลายตัวดอกพี่น้อง จะมาหาปู่ตลอด เข้าคือเข้า หลุดคือหลุด ปู่ให้ 73 ตัวเดียว สามตัวหา 73 ปู่ว่า 73 ตัวเดียว ผันมา 27 เนาะปู่เนาะ นะครับ บ่เข้า ท่านผู้ชมบ่เข้าดอกนะครับ 7 มาอยู่ผันมา 27 มื้อนี้ก็พาเดินทางมาหาปู่คือเก่าท่านผู้ชมนะครับ พามาถามปู่นะครับ งวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2568 นะครับ ได้บ่ปู่งวดนี้
ให้มันอันนั้นก็สิตัวเดียวคือเก่า
ตัวเดียวคือเก่าบ่ปู่ โอ้
หาลอตเตอรี่ไว้
หาลอตเตอรี่ไว้เนาะปู่ ครับ หามักเนาะปู่เนาะ
ครับ มัก
ตัวเดียวคือเก่าติปู่
เออ
โอ้ นี่แหละพี่น้อง มาหาปู่บ่ได้หลายตัว ท่านผู้ชมผู้ใดมักตัวเดียวคู่เดียวนะครับ เข้าก็คือเข้า หลุดก็คือหลุดเนาะปู่เนาะ
เท่านั้น <laughs> คือแต่หาลอตเตอรี่ไว้คู่สองคู่
ครับผม
หลุดไปก็ตาม
ได้ตัวใดละปู่
ได้ 41 อ่ะ
41 โอ้ 41 เม็ดเดียว ตัวเดียวเท่านั้นบ่ปู่ บ่มีบนบ่มีล่างบ่ปู่
ก็สิได้เบิดนั่นแหละ
ครับ
ซื้อซื่อๆน่ะ
ครับผม
ไปบนไปล่างได้เห็นบ่คะ
ไปบนไปล่างได้
41 ตัวเดียว
มีสามตัวบ่ปู่
ฮะ
มีสามตัวบ่
สามตัวมันสิเอาใส่ก็เอาสอง
241 นี่บ่ปู่
เออ 241
ครับ
มักก็ไปหาเอาไว้ ใครได้มีสามตัว ถ่ายลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
นะปู่เนาะ 241 หามาเลขท้ายสามตัว เลขท้ายสองตัวก็ได้ที่พี่น้อง
เออ
คู่เดียวท่านบ่ปู่
ไปคู่เดียวเท่านั้น
41 นี่พี่น้อง ผู้ใดบ่มักที่ปู่จับให้ก็หามาใส่ 4 กับ 1 คืองวดที่แล้วนี่ 73 คู่เดียว
เออ
สามตัว 573 บ่เข้าดอกพี่น้อง แต่ว่าเสียดาย มันมา 27 นะปู่เนาะ
แต่ที่มาเขาเจ้าก็ไปซื้อ 73 27 27
โอ้ เขาเจ้าซื้อขึ้นซื้อลงนำสิบ่ปู่ เอา
ก็แล้วแต่ผู้มักเนาะ
แล้วแต่ผู้มัก ครับ 41 เม็ดเดียวนะปู่เนาะ บ่าวเฒ่าเขียนให้ได้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับ บ่มีตัวกันตัวรองหยังบ่ปู่
บ่
ปู่ทุ่งสว่างนะครับ 2 พฤษภาคม 68 นะครับ 41 เม็ดเดียว สามตัว 241 โอ้ นะครับ ถ้าออกมา 41 นี่ จะบ่ดังบัดโทบ่ละปู่
แต่แล้ว
<laughs> พี่น้อง ปู่ว่าเม็ดเดียวเด้อพี่น้องเด้อ หาลอตเตอรี่ไว้ สามตัว 241 ครับผม 41 เม็ดเดียว หาลอตเตอรี่ไว้ท่านผู้ชม ปู่ทุ่งสว่างนะครับผม พันให้แม่หมูนำท่านผู้ชม พันให้แม่หมูนำ เดี๋ยวแม่หมู เอฟซีแม่หมูเห็นบ่ชัด
เคยเข้า โดนเขาเนาะ
มีตัวมักตัวอื่นอีกบ่ปู่ มีตัวอื่นตัวมักบ่
ก็มีตั้งแต่
ตัวใดล่ะปู่
นั่นแหละ รถพาลงนั่นแหละ
รถใดพาลง
รถบัส
โอ้ รถนี่บ่ปู่ โอ้
รถบัสนั่น
ยังคือว่าเลขหยังปู่ บัดนี้เป็นเลขหยัง
มันลงท้าย 50
เลข 50
650
650 ตัวกันบ่ปู่นี่
นี่แหละ
อ้าว ตัวกันพี่น้อง ปู่ว่า ตัวกัน เอาพี่น้อง
สองตัว
กันไว้พี่น้อง บ่าวเฒ่าถามซื่อๆดอกปู่เลยว่า เอา ถ่ายจากกัน <laughs>
ติดต่อรับหน่อย
เลขรถพี่น้องปู่ว่า 650 นะครับ ถ้าผู้ใดมัก
ของมันเนาะ ถ้าบ่มักก็ซื้อลองเบิ่ง
มักก็ซื้อลองเบิ่งลอตเตอรี่พี่น้อง ถ้าบ่มัก 41 พี่น้อง ถ้าผู้ใดบ่มัก 241 แต่ว่าปู่ให้คู่เดียวคือตัวนี้ อันนี้เป็นเลขรถบัสเสียหลักบ่ปู่
เออ เสียหลัก
<laughs> 650 ถ้าผู้ใดมักตัวนี้ปู่ว่าถ้ากัน นะครับ กัน 650 ถ้าให้ตัวเดียว คู่เดียว 41 241 หาลอตเตอรี่ไว้เด้อท่านผู้ชมเด้อ
ถ้าแม่นเขาทักเขาท้วงเนาะ
ครับปู่
อาจเป็นไปได้
มีคนเจ็บบ่ค่ะปู่
บ่
โอ้ ใครอยู่เนาะค่ะ ปู่เป็นจังบุญ
เป็นจังบุญ
เป็นเสาไฟอยู่
อ๋อ
หลับในอะ
คนขับหลับในบ่ปู่
ลงไปเบิดแต่ทั้งข้าง
ครับผม
มันใส่เสาไฟตื่นมาจังได๋
รถบัสที่ปู่นั่งไปนี่บ่ครับ
หักเลย รถบัสสองชั้นน่ะ
รถ โอ้ ค่ะ ครับผม เอาพี่น้อง ปู่เลยว่าหาเพิ่นทักเพิ่นท้วง พี่น้อง ปู่เลยว่าเอาเลขนี้ละนะครับ เลขเพิ่น รถเพิ่นเสียหลัก รถบัส ปู่ว่าปู่นั่งไป ปู่ก็นั่งไปทั้งคันเนี่ยบ่ปู่
เออ
<laughs> เอาพี่น้อง 650 ปู่มาหาเพิ่นทักเพิ่นท้วง หาผู้ใดมักตัวนี้ แต่ว่าตัวที่ปู่เน้นให้ก็คือ 41 เม็ดเดียว คือเก่านะปู่นะ
เออ
สามตัว 241 ถ้าผู้ใดมักตัวกันก็คือ 650 ปู่ว่าอันนี้เป็นเลขรถที่ปู่เดินทางพี่น้องนะครับ รถเสียหลัก
หาไว้อย่างละใบ
อันเลขท้ายเพิ่นบ่ได้ปู่ 650 เนี่ย
ได้เลขท้าย
เออ ถ้าเต็มๆ เพิ่นมีตัวใดแน่ล่ะปู่จำได้บ่
มันสิ 30 06 50
0650 0650 ก็สลับกันอยู่ในนี่แล้วนะปู่เนาะ
เออ
06 ถ้าเฮาตัดเอา ผู้ใดตัดเอาก็ 06 50 65 พี่น้องนะ ถ้าผู้ใดมักตัวกันปู่
มัน 30 0650
30 0650 พี่น้อง ปู่ว่าเลขรถ เลขรถที่ปู่เดินทางพี่น้อง <laughs> แต่บ่มี
ไปอย่างไฟโค้งๆ มันนะ
ครับ บ่มีไผ บ่มี บ่เป็นหยังนะปู่เนาะ
อันนี้ขาดเลย
เออ ด้านข้างกันบ่ปู่
เป็นจังบุญเนาะปู่เนาะ
บุญบ่เป็นหยังพี่น้อง
ค่ะ บ่เป็นหยัง
ไปจบหน้ากันเล่า
ปลอดภัยกันหมด
เออ เอานะครับ
ค่ะ
บุญหลายนะครับ
ค่ะ บุญหลายสะเหย้า
มีแต่ปู่อยู่นะ เออ บุญหลายพี่น้อง เออ ก็บ่เป็นหยัง ท่านผู้ชม ปู่ว่าบ่เป็นหยัง แต่ว่ารถเสียหลักกันนี่แหละ หาผู้ใดมักนะครับ แต่ว่าปู่เน้นให้กันนี่แหละ 241 41 พี่น้อง หาลอตเตอรี่เด้อ ปู่ว่า จังได้โชคใหญ่เนาะปู่เนาะ
เออ
หาลอตเตอรี่ ถ้าได้โชคน้อยก็เลขท้ายสามตัว เลขท้ายสองตัว บ่มักตัวที่ปู่เน้นก็เอาตัวกัน 650 ผู้ใดมัก 06 เพราะว่าเลขทะเบียน 300650 ปู่ว่า แต่ว่าปู่ตัดให้แค่ 650 แคปหน้าจอท่านผู้ชม พ่อใหญ่แม่ใหญ่ อ่ะ เอา นะครับ เอียงให้แม่หมูนำแน่พี่น้องท่านผู้ชม <laughs> นะครับ แคปหน้าจอ
จารย์น้อยไปยังบ่เนาะ
ไปหาปู่มานั่นแหละครับผม
ไปบ้านดุงแล้ว
บ่ครับ ปู่เพิ่นอยู่ไหน เพิ่นพักผ่อน
โอ้
ครับผม เพิ่นพักผ่อน เพิ่นว่าบ่ไหว
เพิ่นโทรมาว่าไปขึ้นเงินแล้ว
นั่น ยังครับผม เอา ปู่มักคู่เดียวคือ 41 ปู่มั่นใจ 41 พี่น้อง นะครับ งวดที่แล้วเนี่ยก็ 73 เม็ดเดียว งวดนี้ 41 เม็ดเดียว ไอ้ 650 นี่ปู่ให้ตัวกันซื่อๆ ดอก บ่าวเฒ่าถาม บ่าวเฒ่าถามปู่เลยเว้าให้ฟังนะครับ ถ้าบ่มักก็บ่เป็นหยัง เอาชุดที่ปู่ให้ 241 41 เม็ดเดียว
ไปลองเบิ่งเนาะ
ครับผม
มีดวงมีโชค
มีดวงมีโชคนำปู่
ตั้งไกลตั้งไกลเห็นก็เอาไว้จักใบสองใบ
หาเห็นพี่น้อง ปู่ว่าหาเห็น
ถืกรางวัลที่หนึ่งมาว่า
<laughs> เออ หาเห็นหาได้โชคท่านผู้ชมนะครับผม หาได้โชคนำปู่ บ่มักก็บ่เป็นหยังพี่น้องเบิ่งไว้นะ พามาหาปู่คือเก่าพี่น้องนะ เลขปู่บ่หลายตัวท่านผู้ชม ปู่ให้ทีละคู่เท่านั้นละ ปู่ก็บ่ฮู้ดอกว่าจะออกตัวใด ให้เป็นแนวทาง ญาติโยมหามักพี่น้อง บ่มักก็เบิ่งซื่อๆเด้อท่านผู้ชมเด้อ ปู่ว่าถ้ามักก็หาลอตเตอรี่ หามีโชค หามีบุญใหญ่ หาได้รางวัลใหญ่ เอากราบขอบบุญขอบคุณปู่ท่านผู้ชม ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่าน ให้โชคให้หมานครับ พ้อกันคลิปหน้า สาธุครับปู่
เจริญพร
สาธุครับ
สาธุค่ะปู่ ให้โชคให้หมานนำกันเนาะค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ